สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้นะจ้า เราก็สิมาเอาหมูขึ้นเตียงให้เบิ่งเนาะจ้า สำหรับคอกของเราเนาะจ้า จากเมื่อวานเนี่ยที่เราได้หย่านมหมูไปแล้ว 11 แม่ หลังจากที่เราหย่านมเสร็จแล้วเราก็จะทำความสะอาดคอกเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้เราก็จะ มื้อต่อมาเนาะจ้า เราก็จะเอาหมูขึ้นเตียง สำหรับการเอาหมูขึ้นเตียงในลักษณะเตียงที่เป็นเตียงยกสูงแบบนี้ก็สิมีปัญหาก็คือว่าหมูจะขึ้นเตียงยากเนาะจ้ะ บางทีเราเบิ่งอาจจะดูเหมือนง่าย แต่ว่าถ้าอยู่ในหน้างานจริงๆหมูตัวใดที่มันบ่ขึ้นเตียงมันก็ขึ้นยากอีหลีเนาะจ้ะ สำหรับห้องนี้เนาะจ้าก็คือเป็นห้องที่หมูนอนรอขึ้นเตียงคลอดเนาะจ้า เราจะเรียกว่าอิมซินซ่าเนาะ พวกนี้จะเรียงตัวหมูไว้แล้ว เรียงวันที่ไว้แล้ว ตัวใดพร้อมขึ้นคลอด เราก็จะเอาไปขึ้นเนาะจ้า สำหรับจากคอกเมื่อกี้ เราก็จะเอามาขึ้นคอกที่2นี่ เราจะเรียกว่าภูมันซ่า ห้องหนึ่งเมื่อกี้เราเรียกอิมซินซ่า ห้องนี้เราจะเรียกภูมันซ่าเนาะจ้า เราก็จะจัดไม้รัดหน้ารัดหลังไว้เพื่อที่จะให้หมูย่างไปตามที่เรากำหนด คือจั่งอยู่ในภาพนี้เลยเนาะจ้ะ ตรงใดเราบ่ให้มันไปเราก็รัดไว้ อันนี้คือจัดเตรียมไว้รอหมูขึ้นแล้วเนาะจ้ะ ประตูคอก เราจะให้ขึ้นโตคอกใดเราก็เปิดประตูไว้รอ อันนี้คือ 11 คอกที่เราเตรียมไว้สำหรับเอาหมูขึ้นเตียง ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ เตียงยกสูงแบบนี้ก็จะหมูขึ้นยาก เราจะเฮ็ดนำกัน3คนเนาะจ้ะ หมูกำลังมาแล้วเนาะจ้ะ 2 ตัว ตอนนี้อ้ายเพิ่นก็ไล่มา2ตัว วิธีการเอาหมูมาขึ้นเตียงเนาะจ้ะ โดยหลักเลยจะบอกเทคนิคเนาะจ้ะ ก็คือถ้าเอาหมูออกมาจากอิ่มซินเนี่ย เราต้องค่อยๆเอาหมูออกมา แล้วเวลาไล่หมูมา เราก็ต้องไล่แบบค่อยๆใจเย็นๆเนาะจ้ะ ถ้าเราใช้ความรุนแรงกับหมู หมูมันก็จะรุนแรงกับเราเนาะ เนื่องจากว่าเตียงเราเป็นเตียงยกสูง หมูเวลาจะก้าวขาขึ้นเตียงบางตัวก้าวขาขึ้นยากเนาะจ้ะ อันนี้แม่ที่3ที่4ที่5แล้ว แล้วบัดทีนี้เคยขึ้นเตียงแล้ว หมูแม่นี่ก็สิขึ้นง่าย แบบนี้ขึ้นง่ายเนาะ ตามในคลิปเราก็จะเห็นว่าหมูตัวนี้น่ะขึ้นง่าย อันนี้แม่นี่ก็เฒ่าคือกันเนาะจ้ะ แม่ที่2แม่ที่ขึ้นเตียงที่นี่ ที่2นี่เนาะ แม่นี่ก็เฒ่า อันนี้น่ะขึ้นง่ายเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ในการขึ้นเตียงมาแล้ว หมูพวกนี้จะขึ้นง่าย แต่ถ้าเป็นแม่สาวยากเลยเนาะจ้ะ ยากเลย อันจากที่เราเห็น2ตัวที่ขึ้นนี่คือขึ้นง่ายนะจ๊ะ สำหรับรอบนี้ก็จะมา3ตัวเนาะจ้ะ เราก็จะเปิดประตูไว้รอแบบนี้ โตขึ้นง่ายก็ขึ้นง่ายเนาะจ้ะ แต่ว่ารอบนี้เราก็บ่รู้ว่าจะมีโตขึ้นยากบ่เนาะ โตขึ้นยากนี่ โอ้ย ดันจนว่าเหี่ยแตกเหี่ยแตนพู้นล่ะจ้ะนี่ แต่ว่าอันนี้ขึ้นง่าย ก้าวขาขึ้นง่ายๆเลย ถ้าเราอยากให้มันถอยหลังเราก็ตบหน้ามันเนาะจ้ะ ถ้าเราอยากให้มันเดินหน้าเราก็ไปตีช่วงหลังๆของหมูเนาะ อันนี้ก็ตัวเฒ่าแล้วเนาะจ้ะอันนี้จะขึ้นง่าย พวกนี้จะขึ้นง่าย เฮ็ดแรงคักก็บ่ได้เพราะว่าหมูเนี่ยใกล้จะคลอดแล้ว หมูใกล้จะคลอดแล้วเวลาก้าวขาเราก็ต้องระวังท้องหมูระวังมันถูกขอบเตียงบางตัวถูกขอบเตียงแล้วแบบ มื้อต่อมาก็ตายไปเลยก็มีเนาะจ้ะ ฉะนั้นเวลาการที่เราจะเอาหมูขึ้นเตียงเราต้องใช้ความแบบ ห้ามใช้ความรุนแรงกับหมูเนาะจ้ะ อันนี้เราก็จะเปิดประตูคอกรอ สำหรับ หมูที่เราเอาขึ้นจากที่เราเบิ่งไปเมื่อกี้นะ ก็คือเป็นหมูแม่ที่2 3 4 5ไปแล้วเนาะจ้ะอันนั้นคือมีประสบการณ์ในการขึ้นเตียงไปแล้ว และถ้าเคยมีประสบการณ์ขึ้นไปแล้วหมูพวกนั้นจะขึ้นง่าย แต่ว่าถ้าเป็นหมูแม่สาว พวกนั้นจะขึ้นยากเนาะจ้ะ สำหรับการเอาหมูขึ้นเตียงนี่เราก็จะมาเฮ็ดเป็นคลิปให้เบิ่งเพราะว่าหยังเพราะว่าคนที่มาเฮ็ดงานใหม่ใหม่ก็จะบ่เคยมีประสบการณ์ในการเฮ็ดก็บ่เคยมีประสบการณ์ในการเอาหมูขึ้นเตียง บางคนเบิ่งอาจจะเป็นเรื่องง่ายง่ายเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าเราบ่ได้ลงมือเฮ็ดเองบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อบ่รู้เนาะจ้ะว่ามันจะเอาขึ้นแบบใด อย่างน้อยผู้ใดที่บ่เคยเฮ็ดได้เบิ่งคลิปนี้ก็สิพอมีความรู้ว่า มันจะมีวิธีการเฮ็ดแบบใดนะจ๊ะก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เนาะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลัง มองหางานฟาร์ม หลายๆคนก็ต้องการที่สิไปเฮ็ดฟาร์มก็ต้องการที่จะเลี้ยงหมู ก็สามารถนำความรู้ที่เราเบิ่งนี่เนาะจ้ะประสบการณ์ที่ได้เห็นเนี่ย เอาไปประยุกต์ใช้ได้เนาะจ้ะ เบิ่งจากอ้ายที่เพิ่นเอาหมูขึ้นเนาะ เบิ่งจากเพิ่นเอาหมูขึ้นแล้วเราก็นำไปประยุกต์ใช้ เนาะหน้างานมันอาจจะยากกว่านี้หรืออาจจะง่ายกว่านี้เนาะจ้ะแต่ละหม้องบ่คือกันหมูแต่ละหม้องบ่คือกัน การเลี้ยงบ่คือกันเนาะสำหรับฟาร์มเราเราก็จะเลี้ยงแบบ บ่ได้ใช้ความรุนแรง สำหรับหมูทุกโตเลยเนาะจ้ะตั้งแต่แม่พันธุ์ ลูกหมูหมูขุนทุกอย่างเราจะใช้ความแบบ บ่ใช้ความรุนแรงเนาะจ้ะ หมูแม่พันธุ์นี่เฒ่าแก่เพิ่นก็จะพิถีพิถัน เนาะจ้ะ สองตัวสุดท้ายแล้วเนาะจ้ะในการเอาขึ้นเตียงเนี่ยอันนี้คือสองตัวสุดท้ายแล้วสำหรับมื้อนี้เอาขึ้นเตียง11เตียงก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะจ้ะเพราะว่าหมูทุกตัวขึ้นง่ายเบิดทุกตัวนะจ้ะโอ้เสียดายเนาะจ้ะบ่ได้เบิ่งหมูตัวขึ้นยากเนาะ อันนี้ขึ้นง่ายเบิดทุกตัวเฮ็ดแป๊บเดียวเนาะจ้ะบ่ถึง10นาทีเนาะ11ตัวนี่บ่ถึง10นาทีเดะนี่ อันนี้คือเราเอาขึ้นเตียงเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็ปรับอาหารให้หมู หมูตัวใดควรสิกินจักกิโลจักกิโล เราก็เบิ่งจากลักษณะของตัวหมูนะจ๊ะ เราก็ล็อกข้างหลัง ล็อกเหล็กข้างหลังให้เรียบร้อย อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ หลังจากที่เราเอาหมูขึ้นเตียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัตรประจำตัวหมูเนาะจ้ะ เราก็จะมาเอาอยู่คอกอิ่มซินที่เราเอาหมูออกไปเมื่อกี้ เราก็จะเอาบัตรประจำตัวหมูทุกตัวตามรหัสหมูเนาะจ้ะ ตามรหัสหมู เราก็จะเอาไปใส่กับหมูที่เราเอาขึ้นเตียงคลอดเมื่อกี้เนาะ ฝั่งนี้เนาะจ้ะ ฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นหมูที่ตรวจเรียบร้อยแล้ว ตรวจเรียบร้อยแล้วว่าติด แล้วก็เราก็จะเอามาไว้ฝั่งขวามือนะจ๊ะ เพื่อที่จะเรียงวันที่ เรียงวันที่คลอดเนาะ จะง่ายสะดวกต่อการฉีดยา ฉีดวัคซีนนะจ๊ะ ฝั่งซ้ายฝั่งนี้จากที่เราเบิ่ง อันนี้คือเฒ่าแก่เพิ่นตรวจแล้วว่าติดเนาะจ้ะ จากเมื่อกี้เนาะจ้ะ ที่เราเบิ่งไปเมื่อกี้ ปลดป้ายมาแล้ว เราก็จะเอามาใส่ตัวหมู ตามรหัสของหมูเนาะจ้ะ หมูทุกตัวมีบัตร คือจั่งคนมีรหัสบัตรประชาชน หมูก็มีรหัสหมูคือกัน แต่ว่ารหัสหมูเราจะเบิ่งที่หูหมูเนาะจ้ะ หูหมูจะบอกรหัสหูหมูเนาะ ถ้าสมมุติว่าป้ายเสีย เราก็สามารถอ่านรหัสหูหมูได้เนาะจ้ะ อันนี้ก็คือเอาขึ้นเตียงเรียบร้อยแล้ว ใส่ป้ายหมู บัตรประจำตัวหมูให้เรียบร้อย ง่ายเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะง่าย เฮ็ดบ่ซับซ้อนเนาะจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดอยู่กันสามคนเบิดฟาร์มเนาะจ้ะนี่ เบิดฟาร์มเฮ็ดนำกันสามคน ผู้ชายสอง ผู้หญิงหนึ่ง อันนี้คือลักษณะการทำงานของเรา เป็นตามาเฮ็ดนำกันบ่จ้า ผู้ใดที่ติดตาม ผู้ใดที่เบิ่งหลายๆ สอบถามเข้ามาได้เนาะ ผู้ใดที่เข้ามาเกาหลีแล้ว หมูใกล้คลอดก็จะมีลักษณะอ้วนๆ ตึงๆ ใหญ่ๆ แบบนี้เนาะจ้า อันนี้คือใกล้คลอดแล้ว อีกอาทิตย์หนึ่งก็คือคลอดแล้วเนาะจ้านี่ เราก็ต้องเอาหมูขึ้นเตียงให้เรียบร้อย เฮ็ดง่ายๆ สบายๆ แบบนี้จ้า หมูที่ขึ้นเตียงเราอย่าลืมเรียงวันที่เนาะ เรียงวันที่คลอดเนาะจ้า สมมุติมื้อนี้วันที่ 5 ก็ 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยๆ เนาะ เพื่อความเป็นระเบียบเนาะจ้า เวลาหมูคลอดเราก็คลอดง่าย เวลาเราสิหย่านมก็หย่าง่าย ล้างคอกก็ล้างง่าย มันเชื่อมโยงกันไปเบิดเนาะจ้า เราเฮ็ด เราก็ต้องเฮ็ดแบบมีระบบระเบียบ มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนเนาะจ้า หลังจากที่เราเอาหมูขึ้นเตียงไปแล้วเมื่อกี้เนาะจ้า 11 เตียง บัดทีนี้เราก็จะมาเอาหมูจากฝั่งซ้ายมือตรงนี้ที่เฒ่าแก่น่ะตรวจแล้วเนาะจ้าว่ามันติด ผสมพันธุ์ติดแล้ว เฒ่าแก่ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว เราก็มีหน้าที่ก็คือเอามาเรียงวันที่ การเรียงวันที่นี่ก็จะมีข้อดีก็คือว่า ข้อดีของมันก็คือว่าเวลาเราจะฉีดวัคซีนมันก็จะฉีดตามวันที่ของหมู แล้วเวลาเราหมูขึ้นเตียงคลอดก็จะง่ายก็จะเอาออกเรียงกันแบบนี้เลยเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะสะดวกสบาย อย่าลืมนะจ๊ะหมูแม่พันธุ์ทุกตัวจะมีบัตรประจำตัวหมู เวลาเราเอาหมูมาเลี้ยงเราก็ต้องเอาบัตรประจำตัวหมูมาพร้อม นะจ๊ะ อันนี้ก็จะมีลักษณะแบบนี้เนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะเราก็มีทิปเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะ มาแชร์ความรู้ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะวิธีการเอาหมูขึ้นเตียงคลอดอาจจะเบิ่งเป็นเรื่องง่ายๆเนาะจ้ะสำหรับที่คนที่เพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วแต่สำหรับคนที่บ่เคยเฮ็ดเลยเพิ่นก็จะบ่รู้เนาะจ้ะเราก็เลยมาแชร์เป็นความรู้ให้เบิ่งจั่งใดก็ฝากเบิ่งเนาะจ้ะฝากทุกคนเบิ่งแล้วก็กดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เนาะจ้า เราก็คิดว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่สิมีประโยชน์เนาะ จั่งใดก็ฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้3คนแหน่เด้อจ้าเบิดฟาร์มมีอยู่3คนเป็นกำลังใจให้กันแหน่สำหรับมื้อนี้เนาะจ้าสำหรับมื้อนี้เราก็ เอาหมูขึ้นเตียงนี่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ผ่านไปด้วยดีโอ้ตัวยากแท้เนาะตัวสุดท้ายนี่ <laughs> เนาะจ้าจั่งใดก็เป็นกำลังใจนะจ้ากดไลก์กดติดตามกดแชร์ให้แหน่เนาะจ้าคอมเมนต์หลายๆเด้อจ้าอยากเบิ่งอิหยังก็คอมเมนต์มาหวัดดีจ้า